เช้าตอน6:30ใครคะ อ้าวประธานหัวมีคุณมีธุระอะไรแต่เช้าคะ เฉินเฉินชินกับการทานอาหารเช้าตอน7 โมงฉันเลยมารับเธอน่ะ ฮะ เสียใจภายหลังงั้นเหรอ ไม่อยากจะเป็นพี่เลี้ยงให้เฉินเฉินแล้วหรือไง ไม่ใช่อยู่แล้ว คุณแค่ส่งข้อความมาให้ฉันก็ได้ ไม่เห็นต้องมาด้วยตัวเองเลยนี่นา ไม่เป็นไรแล้ว เดี๋ยวฉันจะเข้าไปรอข้างในแล้วกัน ลูกอีกคนของฉันอยู่ข้างใน รบกวนประธานหัวแล้วรออยู่ตรงหน้าประตูก่อนนะคะแป๊บนึง เดี๋ยวฉันก็เสร็จแล้ว น้องอย่าผู้หญิงคนนี้ตั้งใจนี่นะนี่ เอาละเรียบร้อยแล้วค่ะออกเดินทางกันเลยดีกว่า ทำไมยังไม่ไปอีกล่ะ ไม่ได้เช็ดยาสีฟันออกให้เรียบร้อยนะเธอนี่คุณ ในฐานะพี่เลี้ยงของเฉินเฉินความสะอาดต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง ไม่โกรธนะฉันไม่โกรธตอนนี้หัวหานถิงเป็นพ่อของเจ้านายจะยั่วโมโหเขาไม่ได้นะโมยุบหนอพองหนอ ผู้ดูแลบ้านตั้งแต่วันนี้ไป ให้คุณหนูเย่มาเป็นพี่เลี้ยงใหม่ของเฉินเฉินนะ เธอพาเขาไปทำความคุ้นเคยกันหน่อยสิ ค่ะนายท่าน สวัสดีค่ะทุกคน คุณชายหัวคะ ฉันเป็นพี่เลี้ยงฟูลไทม์ของคุณนายน้อยแต้ๆหลายปีมานี้ฉันทุ่มเท สุดความสามารถเพื่อ ไม่ให้ดูแลนายน้อยขาดข้อบกพร่องตรงไหนเลย พอได้แล้วเธอถูกไล่ออก ผู้ดูแลบ้านเอาเงินเดือนให้หล่อนซะ ก็คุณชายหัวคะ ฉันผิดตรงไหนล่ะคะที่ฉันพูดมาเนี่ย ฉันจะรีบแก้ไขนี่ทันทีแต่ว่าอย่าไล่ฉันออกเลยนะคะขอร้อง แล้วก็ฉันรู้ว่านายน้อยชอบทานอะไรที่สุดด้วยเขาไม่มีทางแยกจากฉันได้หรอกค่ะ ถ้าหากเฉินเฉินชอบอาหารที่หล่อนทำก็เก็บไว้เถอะ ไม่ได้หรอกหล่อนน่ะเป็นสายลับให้กับ เชียนเหยาเหยา คนของเชียนเหยาเหยางั้นเหรอ งั้นก็รีบไล่เธอออกไปให้เร็วที่สุดเลยไป ถ้าหากนายน้อยไม่ชินกับอาหารที่หล่อนทำ แล้วเกิดป่วยขึ้นมา จะทำยังไงล่ะคะคุณชายหัว ฉันเก่งกว่าหล่อนอยู่แล้วค่ะ ไม่อยากขิงขอขิงหน่อยแล้วกัน เฮ้ เธอเก่งกว่าฉันเหรอ งั้นมาเทียบกันดูซิ ว่าเฉินน้อย จะชอบอาหารใครมากกว่ากันนะไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เยี่ยม เธอไม่จะเป็น ไม่เป็นไรหรอก ถึงต่อให้หล่อนจะชนะคุณก็ค่อยหาเหตุผลอื่นในการกำจัดเธอออกไปก็ได้นี่ อีกอย่างนะฉันคิดว่าคนที่จะชนะต้องเป็นฉันแน่นอนอยู่แล้ว ร่างกายของเฉินเฉินอ่อนแอกว่าเด็กทั่วไปเล็กน้อย เน้นออร์แกนิกนะนิดหน่อยนะ รู้แล้วนะ คือฉัน ดังนั้นเฉินเฉินเลยค่อนข้างที่จะเลือกกิน มีหลายอย่างที่ กินไม่ได้เข้าใจหรือเปล่า รู้แล้วนะ พวกคนที่ ใส่ใจในการดูแลเฉินเฉินมากแต่ไม่รู้ว่าอะไรดีกับลูกที่สุด เลือกกินไม่ได้เด็ดขาดนะ
To je hrozně.
พ่อครับเธอ นี่เป็นพี่เลี้ยงคนใหม่ที่พ่อหามาให้เป็นไงชอบปะ ทำไมผมไม่อยากรู้เลยฮะ ตอนนี้ก็รู้แล้วไงสองคนนี้เตรียมอาหารเช้าไว้สำหรับลูกแล้ว ลองชิมดูไหมได้ฮะ น้อยๆครับฉันรู้ว่าคุณไม่ชอบกินเนื้อเป็ดนะ เนื้อไก่ฉันเลยทำซุปขาหมูมาให้ ค่ะ อร่อยมาก คุณเตรียมอะไรมันล่ะครับ ฉันทำโจ๊กหมูแบบไม่ติดมันปลาเปาน่ะ และซาลาเปาคริสตัลให้น่ะ ผู้ดูแลบ้านไม่บอกหรือไงว่าฉันไม่ชอบแครอทน่ะ ไอเด็กไม่ใช่คุณชายน้อยคุณผอมเกินไปคุณต้องกินเพื่อสุขภาพ และเพื่อเพิ่มวิตามินให้กับร่างกายนะ ฉันรู้ว่าคุณไม่ชอบเลยตั้งใจเอาวัตถุดิบอย่างอื่นใส่ลงไปด้วย รับรองเลยว่าไม่ได้กินแครอทแน่นอน 100% พูดจาไร้สาระอย่างคุณชายน่ะเหรอ ก็กินซุปขาหมูของฉันฮะ บันฮะนี่มันบ้าอะไรเนี่ย ว่ากูหิว อร่อยจังเลย ขอเบิ้ลอีกได้เปล่า เมื่อคุ้นเคยกับการกินรสชาติแบบนี้แล้ว ฉันจะพยายามทำให้ดีที่สุด ที่ จะให้คุณชายน้อยได้ทานอาหารพวกนี้ดีไหม ได้แจ่มเลยครับ เกมตัดสินแล้วผู้ดูแลบ้าน เชิญเธอออกไปซะ นี่มันเป็นไปไม่ได้ค่ะคุณชาย คุณชายน้อยพูดอะไร คุณชายน้อยชอบอาหารที่ฉันทำมากกว่าสิ พี่ติ๋งเป็นอะไรไปเหรอ เธอคุณชายน้อย ชิมซาลาเปาคิดสั้นหน่อยสิ ฉันทำเองกับมือเลยนะไอเนี่ย ยุ่มยุ่มยุ่ม นี่สินะรสชาติของแม่ ไม่เหมือนกับที่คนอื่นๆทำเลย อร่อยโคตร วิเศษมาก ฉันดีใจจริงที่เกิดมาแล้วได้กิน รสชาติดีมากครับ แค่เฉินน้อยชอบ ไว้วัน หลังทุกๆวัน ฉันจะเปลี่ยนวิธีทำของอร่อยให้กินนะ อาหารที่เย่ชาทำสินะ ฉันก็ไม่ได้กินนานมากเลยแฮะ ชิมหน่อยดีกว่า คุณจะทำอะไรน่ะ นี่ฉันตั้งใจที่ทำให้เฉินเฉินโดยเฉพาะเลยนะ อย่ามายุ่ง อย่ามาแตะ นี่เธอ นี่ขอหน่อยไม่ได้ไง ไม่ คุณชายน้อย อยู่ในวัยกำลังเติบโตต้องการอะไรเยอะๆหน่อยเข้าใจไหม <laughs> ห้ามให้พ่อโกรธเด็ดขาด ถ้าหากเขาไม่ยอมให้ฉันเจอแม่แล้ว จะทำยังไงเลยเนี่ย พ่อกินสิฮะ อย่าน้อยใจไปเลยนะ เดี๋ยวผมแบ่งให้ ขอบคุณนะ ส่วนนี้ของคุณฮะ นั่งกินข้าวเช้าเป็นเพื่อนกับผมหน่อยสิ เอ๊ะ ฉันทำได้จริงๆเหรอ เฉินเฉิน นายทำได้ดีมาก เยี่ยม จบแล้วครับ